สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้มะนาวพาทุกคนมาชมกับ รถ Honda HR-V eHEV รุ่น E นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 989,000 ค่ะ รถคันนี้เป็นรถสีขาวมุกนะคะ ก็จะมีค่าสีบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ก็เลย ขอพี่ๆนะคะมารีวิวก่อนเนาะ คันนี้เป็นรถของลูกค้าท่านอื่นนะคะมะนาวก็รอลูกค้ามาจองอยู่นะ ก็สำหรับลูกค้าที่รับรถในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้รับในส่วนของชุดตกแต่งประตูข้างฟรีไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์ม 3M เซรามิกนะคะ S Edition นะคะ ตัวนี้มูลค่า 16,500 บาทเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่มะนาวบอกว่าแถมนะสำหรับช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นชุดตกแต่งประตูด้านข้างค่ะของ Modulo แท้ ลักษณะแบบนี้เลย รุ่นนี้เป็นรุ่น E นะคะ ลายล้อก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็สำหรับบริเวณด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับรุ่น E นะคะจะไม่มีในส่วนของ ระบบที่เราเดินออกห่างจากรถใช่ไหมคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายจะปิดให้อัตโนมัตินะคะ ในส่วนตรงนี้จะไม่มีนะคะ สำหรับการเปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายนะคะ ก็จะไม่ไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่น E นะ แต่ถามว่าในเรื่องของระบบ Honda Sensing นะคะ เครื่องยนต์ไฮบริด เหมือนกันทุกรุ่นนะคะ ก็จะต่างกันในเรื่องของภายในนะคะสำหรับรุ่น E นะคะ จะไม่มีแอร์ตอนหลังนะคะ บริเวณด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ภายในนะคะ ภายในของรุ่น E ก็จะเป็น เบาะหนังสีดำนะคะ ภายในสีดำแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ติดตั้งในส่วนของคิ้วบันไดสแตนเลสด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะออกรถยนต์ Honda HR-V บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้สำหรับลูกค้าที่ดาวน์ 25% ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับดอกเบี้ยที่ถูกสุดๆเลย 1.99% นะคะสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ 25% ผ่อน 48 งวดนะ ถ้าจ่ายงวดแรกนะคะ ก็ลดลงไปอีกนะ 0.10% ก็จะเหลือ 1.89% คุ้มมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ไม่ต้องรอรถนานแล้วนะ มาจองกันค่ะ